สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Cereal ใส่ไข่นะครับ พูดถึงชีวิตของเราคงมีความคิดถึงเนาะ มีเรื่องเล่าเรื่องนึงนะครับ บอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนะเป็นนักธุรกิจก็ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับในขณะที่ไปต่างจังหวัดเนี่ยก็รู้สึกคิดถึงภรรยาของตัวเองขึ้นมาแบบจับใจนะก็โทรศัพท์กลับมาที่บ้านนะในขณะที่โทรศัพท์กลับมาที่บ้านเนี่ยนะครับก็มีเสียงคนใช้รับสายนะคุณผู้ชายก็บอกว่า อันนี้คุณผู้ชายนะ ขอสายคุณผู้หญิงหน่อย นะคนใช้ก็บอกว่าไม่ได้ครับคุณผู้หญิง ไม่สามารถที่จะรับสายได้ในเวลานี้ นะ ชายคนนี้ก็รู้สึกโมโหทำไมไม่รับสายฮะเขาทำอะไรอยู่นะคนใช้ก็บอก คือคุณผู้หญิงกำลังอยู่กับคุณผู้ชายค่ะ ฮะ กำลังอยู่กับคุณผู้ชายหมายความว่าไง ผู้หญิงคนนี้ก็ตกใจนะนี่ฉันคุณผู้ชายนะแกขึ้นไปที่ห้องฉันด่วนเลย เข้าไปที่ลิ้นชักนะแล้วหยิบปืนออกมา แล้วจัดการยิง ทั้งคุณผู้หญิงและผู้ชายคนนั้น คนใช้นะครับได้ยินได้ฟังก็รีบไป นะรีบไปแล้วก็ เอาปืนนะครับออกมาในขณะนั้นเนี่ยคุณผู้ชายที่โทรศัพท์มาเนี่ยก็บอกให้คนใช้เนี่ยถือหูโทรศัพท์ไปด้วยนะ คุณผู้ชายก็รอฟังเสียงนะเสียงดังปังปัง นะปรากฏว่าคนใช้เนี่ยก็ยิง คุณผู้หญิงและผู้ชายคนนั้นนะเสร็จแล้ว นะคนใช้ก็บอกว่าคุณผู้ชายดิฉันยิงเรียบร้อยแล้วทำยังไงต่อ เสร็จแล้วนะคุณผู้ชายบอกว่าเอาศพไปทิ้งไว้หลังบ้าน นะให้เอาศพไปทิ้งไว้ที่หลังบ้านแล้วก็เอาผ้าเนี่ยเช็ดปืนเพราะว่าลบรอยนิ้วแล้วเอาไปโยนทิ้งไว้ที่บ่อหลังครัว คนใช้ก็หันมาถามเฮ้ยคุณผู้ชายบ่อหลังครัวบ้านเราไม่มีบ่อนะ เสียงผู้ชายคนนั้นก็บอกว่า โทษนะครับอันนี้หมายเลขโทรศัพท์อะไร คนใช้ก็บอกว่า 921470 เอ้า ขอโทษครับผมโทรผิดเบอร์ แล้วก็วางสายไป บางทีโอ้โหความโมโหความโกรธเนี่ยมันสามารถทำอะไรหลายอย่างให้เกิดความผิดพลาดได้ในพระธรรมสดุดีนะครับบทที่37นะข้อที่8บอกว่าจงระงับความโกรธและความพิโรธอย่าฉุนเฉียวเพราะมีแต่จะชั่วไป หลายครั้งเมื่อมีความโกรธความเราไม่ฟังอะไรเลยเราไม่รอบคอบไม่อะไรทั้งนั้นเราสั่งการไปเลยดูผู้ชายคนนี้ครับเกิดความผิดพลาดแล้วบอกคำเดียวคือขอโทษครับผมโทรผิดบ้าน หวังว่าชีวิตของเรานะครับจะไม่ใช้ความโกรธนำหน้าชีวิตของเรานะครับเราจะใช้สติปัญญาและความยับยั้งตัวเองนะครับพบกันได้ใหม่ในรายการ Cereal ใส่ไข่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับสำหรับวันนี้พระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ